เอาล่ะเอาล่ะวันนี้ผมก็จะมาเกมหมาบูดกัน เอ่อ มาเลย เอาล่ะ เฮ้ยมีเพลงเจียวอะไรบ้างเนี่ยกูกูไม่ได้เล่นนานละวันนี้ผมมาเล่นกับหมาบูด เอ่อเอ่อเลือกเพลงเลยเลือกเพลงเอ่อน้องน้องน้องเลือกเลย เลือกเลือกหมดแล้ว เลือกเลือกหมดแล้ว เลือกหมดแล้ว เออเพลงเพลง Undertale เออก็ได้ มันมันกดตรงไหนบ้างดิ เอาดิโอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยกูฝีมือตกกูฝีมือตกไอ้เชี่ย เพลงโคตรคุ้นเลย อ่าไลฟ์เสียงไลฟ์สดอาจจะเพี้ยนไปหน่อยก็ว่าอ่า ผมไม่ได้เปิดเสียงใน Roblox ก็หาฝีมือตกมา โอ้ยหาฝีมือตกหาฝีมือตกอ๋อ มีปรับ เออเออมีปรับ setting ไหมมีปรับ setting มีปรับ setting มีปรับ setting กับปุ่มไหม กับกับปุ่มไหมกับปุ่มไหม เหี้ยกูกูยังไม่รู้เลย กูนี่ปรับไม่ได้ น่าจะโยกอ๋อ กูกูได้อยู่ปุ่มกับ เอ่อ เจ๋ง งั้นเอ่อเอองั้นงั้นไอเลือกไอเลือก ไอเลือกแล้วกันนะไอเลือก ก็ดูก่อนมีเพลงอะไรที่น่าคิดถึงบ้างอ่ะ อืม งั้นเอาโดกิโดกิแล้วกันโดกิมีเพลง มา เอาเอาเพลงสุดโหดมาละ <laughs> ขอโทษนะที่พี่เลือกเพลง ขอโทษนะที่พี่เลือกอะไรเงี้ยนี่โกเวนอาบได ชิบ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 กูโอ้ยชิบ อะไร ชิแค่เขา โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยปู่กู อ๋อ อ๋อ กู น่า น่าไอ้สกิบิดี้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยไอ้เชี่ย ไม่ไว้ใจเสียงไลฟ์สดเลย ฉันแพ้โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เฮ้ยไอ้เชี่ยปุ่มปุ่มแป้งปุ่มแป้ง แป้งนมบุคคลกระจอก เดี๋ยว ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย สรุปคำหยาบคนเยอะ หรือน้องจะเล่นแบททาวอะไรเนี่ย เออ ไอ้เชี่ยกูว่าแต่ฟัง อ่า เราเรา เราฟังกี้ไฟเดย์ไหม เราฟังกี้เราฟังกี้ไฟเดย์ไหม ไฟเดย์ไหม เราฟังกี้ไฟเดย์ไหมอ่ะ เราเราฟังกี้ไฟเดย์ไหม เออมันเคยเล่น เออเคยเล่นโอ้เรา ไม่ถนัดเท่าไหร่อ่า ไม่ถนัดเท่าไหร่ไม่เป็นบ่เป็นยัง เราฟังกี้ อ่า เราเราเราดูก่อน มันมีหลายยก อ่ะฮะไม่ใช่เท่าไหร่ เราไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูเกลียนเนี่ย โอ้โหเราฟังงั้นขออีกสักเพลงสองเพลงได้ได้อ่าน้อง น้องน้องเลือกนะน้องเลือกนะ <laughs> ชิบหายละ
อ่านชื่อออกตอนนี้
ชิบหายละ
คุณมัดมาป้วนเปี้ยนแถวนั้นผมก็เลยนึกว่าเขาจะแต่ละทีแต่ก็ไม่รู้
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยแม่งมาเลย คนเราคนเรามีผีฆ่ากันได้บนมีลายกบนมีลายก โอ้โหต้อนรับด้วยเพลงสุดสุดโหดขนาดนี้ กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน ไอ้เบกยูเซ เดี๋ยวกูบายเวใส่แน่ อ้า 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 โอ้ยกูไม่ถนัดไอ้ปุ่มเล็กๆตรงด้านขวา ไอ้เหี้ย แม่ง คือน้องเขาเล่นในมือถืออ่ะส่วนผมเล่นในคอม โคตรโหดอ่ะ ไป เออก็ยอมรับว่าเฮงดีจริง กูกดทันไหมวะไอ้สีม่วง โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปไอ้เชี่ยกูตัวเล็กกูตัวเล็ก กูกูไม่ถนัดกูไม่ถนัดกูมีนายกกูมีนายก แบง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 กูกูไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้ย ผมพยายามแล้วผมพยายามแล้วผมมีอะไรผมผมมีครอบครัวผมมีครอบ เอาเอากดกดไม่โดนไอ้เชี่ย ผม
ในเวลาที่กั้นน้ำไม่ยอม หรือไม่ยอมหา
โอ้ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่ง เดี๋ยวกูบายเวใส่แน่เดี๋ยวกูบายเวเดี๋ยวกูบายเวเดี๋ยวเจอกูบายเว อ่า ฉัน ฉันยังไม่ได้จริงกูยังไม่ได้จริงกูยังไม่ได้จริงมวยมีนายกมวยมีนายก อีเชี่ย ก็จะได้ถึงอ่า master ที่ทุกคนชอบแล้ว ไอ้เชี่ยกูขัดจมูก เชี่ยกูกูปวดตากูปวดตาไอ้เชี่ยกูปวดตา ไอ้เชี่ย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 ไอ้สัสไอ้สัส โอเคนะ ไอ้ไอ้เนี่ยกูกูควรกลับอะ ไอ้เหี้ยมันมันเข้าสู่ dark side ไอ้เหี้ย มัน dark side โอ้ยกูแหลกกูแหลกมา หัน ไม่ได้นะ เอาเอาเพลงดานซะด้วย ดิวกู ดิวกู วายฟิกา มามาตาสุดท้ายละ มาวันนี้ เอาเอาเพลงอะไรอ่ะอ่ะ ฉันไอไอ เออทีมอ้ายแบบโคตรโคตรโหดเลย ว้า อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยเจ็บตาว่ะ ปีปอบ โอ้ โนโนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูปูบอลกูปูบอลกู มวยมีลายก โอ้ยเชี่ยปุ่มบน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยปุ่มบนอยู่ใกล้กับปุ่มล่างพอดีอ่ะมันปุ่มเล็กไอ้ ไอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ย แม่ง มวยมีลายกมวยมีลายก เออ เออ แม่งปุ่มบนเยอะชิบหาย
ก็โดน
รังแกมันรังแกกู
แล้วเราต้องแบบ
โอ้
ตามแค่นี้หรอกเขาก็จะมา
แม่งแต่ละตัว อุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกูเสียสมาธิป่ะฮะเสียสมาธิป่ะ เออ ฮะเสียสมาธิป่ะ เก่งนิ้วแป๊บ โอ้ นิ้วกู อ่ะ นิ้วหาบา